เหนื่อยไหมคะ กับโลกที่หมุนไว ปัญหาที่รุมเร้า หยุดความวุ่นวาย พักใจสักครู่ แล้วกู้พลังชีวิตคืนมา ด้วยรหัสลับจากธรรมะเมื่อ 2,500 ปีที่แล้ว ที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง กับสำเร็จที่ใจ มาปลุกปัญญาและเป็นกัลยาณมิตรด้วยกันนะคะ
อย่าแลกสุขภาพกับโบนัสปีสุดท้าย เพราะค่าหมอจะแพงกว่าโบนัสที่คุณได้มาทั้งหมด สวัสดีค่ะทุกท่าน พบกับน้ำในรายการที่จะมาชวนทุกคนหยุดพักและสำรวจหัวใจไปพร้อมๆกัน วันนี้เราคุยกันเรื่องที่เปราะบางแต่สำคัญที่สุดในชีวิต นั่นคือเรื่องของสุขภาพที่เริ่มส่งเสียงประท้วงหรือวันที่เราคิดว่าเรากำลังจะก้าวไปถึงเส้นชัย ลองจินตนาการถึงบรรยากาศในที่ทำงานยามค่ำคืนดูนะคะ แอร์เย็นเยียบที่เคยทำให้รู้สึกตื่นตัว กลับกลายเป็นความหนาวสั่นที่ลามไปถึงกระดูก แสงไฟบนเพดานที่สว่างจ้าเริ่มดูพร่าเลือนในสายตาของคุณ พี่วิชัยนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานเดิมมาเกือบ10 ชั่วโมงแล้ว มือหนึ่งยังคงคลิกเมาส์วนไปมาบนตารางข้อมูลที่เต็มไปด้วยตัวเลข แต่อีกมือกลับต้องคอยนวดขมับซ้ำแล้วซ้ำเล่า ข้างแก้วกาแฟที่เย็นชืด มีแผงยาสีเงินตั้งเด่นอยู่ ทั้งยาแก้ปวด ยาลดกรด และยาคลายกล้ามเนื้อ มันเป็นภาพที่ดูขัดแย้งเหลือเกินค่ะ ระหว่างความสำเร็จที่พยายามสร้าง กับสังขารที่กำลังพังทลาย ในใจของพี่วิชัยตอนนั้น ไม่ได้คิดถึงความสุขเลยค่ะ เสียงในหัวมันดังวนเวียนว่า อีกแค่5 ปีเท่านั้น อีกแค่5 ปีที่ต้องอดทน เก็บเงินให้ได้มากที่สุดเพื่อครอบครัว เพื่อวัยเกษียณที่ฝันไว้ แต่ทุกครั้งที่พยายามจะก้าวไปข้างหน้า ร่างกายกลับดึงรั้งไว้ด้วยความเจ็บปวดที่แผ่นหลังล่าง มันปวดร้าวเหมือนมีเข็มพันเล่มทิ่มแทงทุกครั้งที่ขยับตัว อาการนอนไม่หลับกลายเป็นเพื่อนสนิทที่มาหาทุกคืน ทิ้งให้คุณขอบตาคล้ำและหัวใจเต้นผิดจังหวะเพราะความดันที่พุ่งสูง
น้ำเข้าใจความรู้สึกนี้นะคะ ความรู้สึกที่เหมือนเรากำลังขับรถแข่งที่เครื่องยนต์ร้อนจัดจนควันขึ้น แต่เรากลับเหยียบคันเร่งให้มิดเพียงเพราะเห็นป้ายเส้นชัยอยู่ข้างหน้า ความหวาดกลัวลึกๆว่าถ้าหยุดตอนนี้ทุกอย่างที่สร้างมาจะมลายหายไป มันทำให้เรามองข้ามสัญญาณเตือนภัยที่ร่างกายส่งเสียงกรีดร้องออกมาอย่างน่าเวทนา คุณเริ่มหงุดหงิดง่ายขึ้น เริ่มหลงลืมงานสำคัญ และเริ่มรู้สึกว่ารอยยิ้มของคนในครอบครัวมันดูห่างไกลออกไปทุกที ทั้งที่พวกเขาก็นั่งอยู่ตรงหน้าคุณ ความสำเร็จที่ต้องแลกมาด้วยลมหายใจที่ติดขัด และความเจ็บปวดทางกายแบบนี้ มันคือชัยชนะจริงๆเหรอคะ คุณกำลังแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่าที่อักเสบเรื้อรัง เพียงเพื่อหวังว่าวันหนึ่งจะได้พัก แต่คำถามที่น่ากลัวคือ ร่างกายของคุณจะอยู่ถึงวันนั้นไหม ความกลุ้มใจที่ซ่อนอยู่ภายใต้มาดหัวหน้างานที่เข้มแข็ง น้ำเห็นมันชัดเจนค่ะ เห็นความกังวลในดวงตาตอนที่คุณหยิบยาก่อนอาหารขึ้นมาทานท่ามกลางสายตาเป็นห่วงของลูกๆ อย่าปล่อยให้ความพยายามสร้างชีวิต กลายเป็นการทำลายชีวิตโดยไม่รู้ตัวเลยนะคะ แต่ถ้าคุณฟังน้ำจนจบ คุณจะพบทางออกที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ โดยไม่ต้องทิ้งสุขภาพไว้ข้างหลัง สงสัยไหมคะว่าทำไมยิ่งใกล้วันพักผ่อน ร่างกายกลับดูเหมือนจะพังเร็วกว่าเดิม นี่คือความจริงที่เจ็บปวด ที่น้ำต้องขออนุญาตพูดแบบตรงไปตรงมา เพื่อดึงสติทุกท่านค่ะ ร่างกายของคุณไม่ใช่เครื่องจักรที่ไม่มีวันตาย แต่มันคือสิ่งมีชีวิตที่มีขีดจำกัดทางชีวภาพ การที่คุณคิดว่าทนอีกนิด อีกนิดเดียว มาตลอดหลายสิบปี มันคือการกู้ยืมสุขภาพในอนาคตมาใช้ จนตอนนี้ดอกเบี้ยมันพุ่งสูงเกินกว่าที่คุณจะจ่ายไว้แล้วค่ะ ลองดูเหตุการณ์ของพี่วิชัยในห้องประชุมเป็นอุทาหรณ์นะคะ ท่ามกลางเสียงถกเถียงเรื่องโครงการที่ดูเหมือนจะสำคัญที่สุดในโลก เสียงรอบข้างเริ่มเบาลงเรื่อยๆ จนกลายเป็นเสียงหึ่งๆในหู ภาพตรงหน้าที่เคยชัดเจนกลับกลายเป็นสีดำมืดวูบไปชั่วขณะ มือที่ถือปากกาสั่นเทาจนควบคุมไม่ได้ วินาทีที่พี่วิชัยวูบไปนั้น เสียงในใจที่เคยตะโกนเรื่องเงินกลับเงียบกริบ เหลือเพียงเสียงกระซิบที่สั่นเครือว่า ฉันจะตายตอนนี้ไม่ได้ ความเงียบที่น่ากลัวนั้นคือคำเตือนสุดท้ายจากธรรมชาติค่ะ
พฤติกรรมที่คุณละเลยการตรวจร่างกาย พฤติกรรมที่มองว่าการหาหมอคือการเสียเวลาทำงาน หรือการมองว่ายาแก้ปวดคือทางออกของทุกปัญหา คือยาครอบจักรวาล สิ่งเหล่านี้คือความประมาทอย่างร้ายแรง ผลกระทบที่ตามมา มันไม่ใช่แค่การเจ็บป่วย แต่มันคือการสูญเสียอิสรภาพในชีวิตที่เหลืออยู่ คุณอยากเกษียณไปเพื่อไปนั่งดูวิวที่ทะเล หรือเกษียณเพื่อไปนอนมองเพดานสีขาวในโรงพยาบาล พร้อมสายระโยงระยางคะ ต่อให้มีเงิน100 ล้านในบัญชี แต่นิ้วมือกลับไม่มีแรงแม้แต่จะเปิดเมนูสั่งอาหารที่ชอบ หรือขากลับเดินไม่ได้จนต้องพึ่งรถเข็น เงินเหล่านั้นจะมีความหมายอะไร มันจะกลายเป็นเพียงตัวเลขบนกระดาษที่ใช้ซื้อได้เพียงยาและการยื้อชีวิต แต่ซื้อความหนุ่มสาวและพละกำลังคืนมาได้แม้แต่เสี้ยววินาทีเดียว เลิกโกหกตัวเองได้แล้วค่ะ ว่าร่างกายยังไหว ในเมื่อความจริงมันแสดงออกมาผ่านแววตาที่อิดโรย และร่างที่บอบช้ำขนาดนี้ คุณกำลังจ่ายค่าตอบแทนการทำงานด้วยเวลาชีวิตที่เหลือน้อยลงทุกที ทุกชั่วโมงที่คุมงานจนดึก คือการตัดเวลาที่จะได้เล่นกับหลาน ทุกโปรเจกต์ที่ยอมแลกด้วยการอดนอน คือการเปิดประตูรับโรคร้ายให้เข้ามากัดกินอวัยวะภายในของคุณอย่างเลือดเย็น น้ำไม่อยากให้คุณเป็นคนที่รวยที่สุดในห้อง ICU นะคะ เพราะในตอนนั้นเตียงที่แพงที่สุดในโลกคือเตียงคนไข้ที่ไม่มีใครอยากนอน และเงินที่หามาทั้งชีวิตจะถูกเปลี่ยนเป็นหยดน้ำเกลือที่ช่วยยื้อเวลาเพียงแค่อึดใจเดียวเท่านั้น ความจริงที่น่ากลัวคือ บริษัทมีคนใหม่มานั่งแทนตำแหน่งคุณได้ในวันพรุ่งนี้ แต่ครอบครัวของคุณไม่มีใครมาแทนที่พ่อหรือแม่ได้เลยสักคนเดียว
อย่ารอให้เครื่องยนต์ในตัวคุณพังจนซ่อมไม่ได้แล้วค่อยมาเสียดายภายหลังเลยนะคะ การที่คุณดันทุรังใช้ร่างกายจนเกินขีดจำกัด มันไม่ใช่ความขยัน แต่มันคือการทำร้ายตัวเองและคนที่รักคุณที่สุดอย่างโหดร้ายที่สุด ถ้าคุณยังไม่หยุดตอนนี้ คุณอาจจะไม่มีโอกาสได้ใช้คำว่าพักผ่อนไปตลอดกาลค่ะ
เมื่อเราเห็นความจริงที่เจ็บปวดจนจุกอกแล้ว เรามาจัดการกับใจที่ว้าวุ่นและร่างกายที่ประท้วงนี้กันค่ะ น้ำเห็นพี่วิชัยนั่งก้มหน้านิ่ง หลังจากการตรวจร่างกายครั้งใหญ่ เขาดูเหมือนคนหมดไฟที่กำลังหลงทางในพายุของความกังวล น้ำจึงชวนพี่วิชัยเดินทางไปพบกับแม่ชีปันสุขที่ศาลาริมน้ำอันเงียบสงบ ลมพัดโชยมาเบาๆ พาเอากลิ่นหอมของดอกบัวสดชื่นมาแตะจมูก ช่วยให้ใจที่ร้อนรุ่มเริ่มเย็นลงอย่างประหลาด แม่ชีเจ้าคะ น้ำเริ่มบทสนทนาด้วยเสียงแผ่วเบา พี่วิชัยท่านนี้ทำงานหนักมาทั้งชีวิตเพื่อสร้างความมั่นคง แต่ตอนนี้ร่างกายท่านเหมือนจะรับไม่ไหวแล้ว ท่านกังวลเหลือเกินว่าจะรักษาบ้านหลังสุดท้ายคือร่างกายนี้ไว้ได้อย่างไร ในเมื่อหน้าที่ก็ยังล้นมือ แต่สังขารก็ถอยลงทุกวัน ความกังวลมันกัดกินใจท่านจนมองไม่เห็นทางออกเลยค่ะ แม่ชีปันสุขเงยหน้าขึ้นจากการจัดดอกไม้ ยิ้มด้วยเมตตาแล้วเอ่ยว่า เจริญพรนะคุณวิชัย ทุกอย่างมีเวลาของมัน ลองฟังนิทานชาดกเรื่องหนึ่งดูเผื่อจะเห็นทางสว่างในใจ ในอดีตกาลมีพญาโคเชือกหนึ่งชื่อว่านันทิวิสาร เป็นโคที่มีพละกำลังมหาศาล ผิวพรรณงามล้ำ พญาโคนี้รักเจ้าของมากและมีใจที่เด็ดเดี่ยว วันหนึ่งพญาโคอาสาจะลากเกวียนหนัก100เล่ม เพื่อแสดงความกตัญญูและสร้างชื่อเสียงให้กับเจ้าของ แต่ด้วยความที่พญาโคอยากให้งานสำเร็จโดยเร็ว อยากพิสูจน์คุณค่าของตัวเองให้โลกเห็น จึงยอมให้เจ้าของบรรทุกเกวียนจนหนักอึ้งเกินกำลังของวัวธรรมดาจะรับไหว
พญาโคเริ่มออกแรงลาก เส้นเลือดใหญ่ที่คอปูดโปนด้วยความเครียด ที่ร่างกายออกแรงมาก ขาทั้งสี่สั่นระเริกขณะที่ฝังลงไปในดินโคลนลึก ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความทรมาน ในใจของพญาโคคิดเพียงว่าข้าต้องทำได้ข้าต้องลากไปให้ถึงจุดหมายเพื่อเจ้านายของข้า แต่ความจริงคือเกวียนนั้นหนักเกินไป หนักจนกระดูกทุกชิ้นในร่างกรีดร้อง จนกระทั่งพญาโคเริ่มหายใจไม่ออก กระดูกสันหลังส่งเสียงลั่นประท้วงอย่างรุนแรง พญาโคทรุดฮวบลงกลางทาง ลิ้นห้อยและดวงตาแดงก่ำด้วยความเหนื่อยล้าถึงขีดสุด ลมหายใจรวยรินเหมือนจะสิ้นใจอยู่ตรงนั้น ในขณะที่พญาโคนันทิวิสารนอนพงาบพงาบอยู่นั้น พญาโคตัวอื่นที่อาวุโสกว่าได้เดินเข้ามาใกล้ แล้วถามด้วยความสงสารว่า เหตุใดเจ้าจึงฝืนกำลังถึงเพียงนี้ เกวียนนี้ต่อให้ลากไปถึงจุดหมาย มันจะสำคัญอะไรหากเจ้าต้องสิ้นใจลงตรงนี้ ความสำเร็จบนซากศพของตัวเองมันจะมีค่าอะไรกัน พญาโคนันทิวิสารตอบด้วยเสียงที่สั่นและขาดห่วงว่า ข้าอยากให้เจ้านายของข้าภาคภูมิใจ ข้าอยากสร้างผลงานให้มากที่สุดเท่าที่แรงข้าจะมี พญาโคผู้เฒ่าจึงสอนด้วยเสียงอันทุ้มต่ำและหนักแน่นว่า ความภาคภูมิใจที่แลกมาด้วยความตายของเจ้านั้น เจ้าของคงไม่ยินดีหรอก และงานที่เหลือใครจะทำต่อหากไม่มีเจ้าอยู่แล้ว เจ้าจงลุกขึ้นใหม่ แต่คราวนี้จงบอกให้เจ้าของลดจำนวนเกวียนลง ให้เหลือเพียงเท่าที่กำลังของเจ้าจะลากไปอย่างมั่นคง การเดินไปอย่างช้าๆ แต่ถึงจุดหมายด้วยร่างกายที่ยังแข็งแรง ย่อมดีกว่าการเร่งเราจนล้มตายกลางทาง โดยที่ไม่มีใครได้ประโยชน์อะไรเลย การรู้จักประมาณตนคือหัวใจของความสำเร็จที่ยั่งยืนนะเจ้าโคหนุ่ม
พญาโคนันทิวิสารได้สติ จึงยอมรับความจริงว่าร่างกายมีขีดจำกัด ท่านจึงลุกขึ้นใหม่ หลังจากพักผ่อนพอเพียง และเริ่มลากเกวียนในปริมาณที่พอเหมาะ ไม่ฝืนจนเกินกำลัง ผลที่ได้คือท่านสามารถลากเกวียนไปถึงเป้าหมายได้ทุกวัน โดยที่ร่างกายไม่เจ็บป่วย มีความสุขกับการเดินชมนกชมไม้ข้างทาง และมีชีวิตอยู่รับใช้เจ้าของไปอีกนานแสนนาน กลายเป็นพญาโคที่เก๋าเกม และแข็งแรงที่สุดในดินแดนนั้น แม่ชีปันสุขมองตาพี่วิชัยแล้วกล่าวสรุปว่า คุณวิชัยก็เหมือนพญาโคตัวนั้น ใจมันอยากลากเกวียน100เล่มเพื่อความมั่นคงของครอบครัว แต่ร่างกายมันบอกว่า 50 เล่มคือพอดีและปลอดภัย จงรักตัวเองให้เหมือนที่รักงานเถิด อย่าให้งานที่รักกลายเป็นเพชฌฆาตที่ฆ่าคุณอย่างเลือดเย็น เมื่อเราดูแลร่างกายดี ร่างกายก็จะอยู่ลากเกวียนชีวิตให้เราไปจนถึงฝั่งฝันเอง ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ใช่จำนวนเกวียนที่ลากได้ในวันเดียว แต่คือการได้เห็นจุดหมาย พร้อมกับลมหายใจที่ยังสดชื่นอยู่ต่างหาก พี่วิชัยพยักหน้าช้าๆ พร้อมน้ำตาที่รืนขึ้นมาในดวงตาที่เคยเคร่งเครียด ความอัดอั้นที่แบกไว้เหมือนพญาโคที่ลากเกวียนหนักมหาศาล เริ่มพังทลายลง ท่านได้เข้าใจแล้วว่า การพักไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่มันคือการรวบรวมกำลัง เพื่อเดินต่อไปให้ถึงเส้นชัยที่แท้จริงของชีวิตค่ะ
เมื่อเราได้ยารักษาใจจากแม่ชีปันสุขมาแล้ว เราต้องมาเริ่มลงมือทำเพื่อกู้คืนบ้านหลังนี้กลับมาค่ะ นำสรุปวิธีปฏิบัติ 3 ข้อใหญ่ที่ทำได้จริงและเห็นผลยั่งยืนมาให้แล้วค่ะ นามเข้าใจดีค่ะว่าพญาโคอย่างคุณลากเกวียนหนักมาจนชิน จนไม่รู้จะวางลงยังไง แต่เชื่อน้ำนะคะ ว่าการเริ่มต้นใหม่ในวันนี้ คือของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดที่คุณจะมอบให้กับตัวเองและครอบครัวได้ค่ะ ข้อที่ 1 คือการทำการตรวจสอบสุขภาพเหมือนตรวจดัชนีชี้วัดความสำเร็จของงานค่ะ คุณให้ความสำคัญกับตัวเลขผลกำไรในบริษัทขนาดไหน คุณต้องให้ความสำคัญกับตัวเลขในร่างกายขนาดนั้นค่ะ อย่าแค่ตรวจผ่านๆพอเป็นพิธี แต่ต้องทำรายการ checklist สุขภาพเหมือนเป็นโครงการที่สำคัญที่สุดของปี พี่วิชัยเริ่มนัดหมอตรวจเลือด ความดัน และสแกนกระดูกอย่างละเอียด เขาทำตารางสรุปผลเหมือนรายงานผลการดำเนินงาน เมื่อเห็นค่าตับและค่าความดันที่เป็นตัวแดง พี่วิชัยใช้ทักษะการบริหารงานมาจัดการสุขภาพ โดยตั้งเป้าหมายลดตัวแดงให้เป็นตัวเขียวภายใน 3 เดือน การทำแบบนี้ทำให้สุขภาพกลายเป็นเรื่องรูปธรรมที่จับต้องได้ ไม่ใช่แค่ความรู้สึกหลอกตัวเองไปวันๆว่ายังไหว ทั้งที่ข้างในพังไปครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ
ข้อที่ 2 คือฝึกการปฏิเสธเพื่อรักษาขีดจำกัดทางชีวภาพของร่างกายค่ะ การพูดว่าไม่ ไม่ใช่การขี้เกียจ แต่มันคือการบริหารทรัพยากรที่มีค่าที่สุดคือพลังงานของคุณค่ะ คุณต้องไม่รับงานที่ต้องแลกด้วยการอดนอน หรือความเครียดสะสมที่เกินจะเยียวยา ในทางจิตวิทยา การปฏิเสธช่วยลดฮอร์โมนความเครียด ซึ่งเป็นตัวการหลักที่ทำลายระบบภูมิคุ้มกัน เมื่อคุณกล้าปฏิเสธงานที่เกินกำลัง ร่างกายจะเข้าสู่โหมดผ่อนคลาย และเริ่มซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้ดีขึ้น เมื่อหัวหน้าสั่งงานด่วนตอน2 ทุ่ม พี่วิชัยที่เคยตอบรับทันที กลับเลือกที่จะพูดว่า ผมขออนุญาตทำต่อในเช้าวันพรุ่งนี้ครับ เพื่อให้งานออกมาสมบูรณ์ที่สุด และผมเองก็จะได้พักผ่อนเพื่อสมองพร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้ ผลคือหัวหน้ายอมรับได้ และงานที่ได้ในตอนเช้าก็มีคุณภาพมากกว่าเดิมจริง ๆ ค่ะ ข้อที่ 3 คือออกกำลังกายแบบลดแรงกระแทก และเน้นความยืดหยุ่นค่ะ ในวัย 50 ปีขึ้นไป ร่างกายไม่ได้ต้องการการหักโหมที่รุนแรง แต่ต้องการความสม่ำเสมอและการไหลเวียนที่ดีค่ะ การเดินเร็วในสวนสาธารณะ หรือโยคะยืดเหยียดคือทางเลือกที่ดีที่สุด การเดินช่วยให้เลือดสูบฉีดไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้น และเป็นช่วงเวลาที่สมองส่วนคิดสร้างสรรค์ทำงานได้ดีที่สุด พี่วิชัยเปลี่ยนจากการนัดคุยงานในห้องประชุมอุดอู้ เป็นการนัดเดินคุยในสวน หรือเดินออกกำลังกายคนเดียวตอนเย็น เขาพบว่าไอเดียแก้ปัญหายากๆ มักจะผุดขึ้นมาตอนที่เขากำลังก้าวเดินอย่างเป็นจังหวะ ไม่ใช่ตอนที่เขานั่งจ้องจอจนตาแฉะ ร่างกายเขาเริ่มเบาตัวขึ้น อาการปวดหลังค่อยๆทุเลาลง และที่สำคัญคือเขากลับมานอนหลับสนิทเหมือนเด็กอีกครั้งค่ะ การที่คุณหันมาดูแลตัวเองไม่ได้แปลว่าคุณลดประสิทธิภาพการทำงานลงนะคะ แต่มันคือการเพิ่มอายุการใช้งานของร่างกายให้ยืนยาวขึ้น เพื่อที่คุณจะได้มีโอกาสใช้เงินที่หามาทั้งชีวิตไปกับการท่องเที่ยว และอยู่กับคนที่คุณรัก ไม่ใช่การบริจาคเงินเหล่านั้นให้โรงพยาบาลในภายหลัง เริ่มต้นวันนี้เพื่อวันที่คุณจะตื่นมาแล้วรู้สึกสดชื่นที่สุดในรอบหลายสิบปีนะคะ
สุดท้ายนี้น้ำอยากบอกพี่วิชัยและทุกท่านที่กำลังฟังอยู่ว่า ร่างกายของคุณคือบ้านหลังเดียวที่คุณมีจริง ๆ นะคะ คุณอาจจะหาเงินซื้อบ้านใหม่ได้100หลัง ซื้อรถใหม่ได้พันคัน หรือสร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ได้ แต่คุณไม่สามารถซื้อตับ ไต หัวใจ หรือกระดูกชุดเดิมที่ธรรมชาติให้มาได้อีกแล้วค่ะ เมื่อมันพังลงแล้วต่อให้มีเงินหมื่นล้านก็ไม่อาจซื้อความสมบูรณ์แบบดั้งเดิมคืนมาได้ น้ำเข้าใจค่ะว่าภาระที่แบกไว้นั้นหนักอึ้ง แต่ถ้าบ้านหลังนี้พังทลายลง คุณจะไม่ได้อยู่เสวยสุขกับผลงานที่ทำมาค่ะ
การดูแลตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวอย่างที่คุณเคยเข้าใจผิดมาตลอดนะคะ แต่มันคือความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดต่อคนที่คุณรักค่ะ เพราะการที่เรามีสุขภาพดี คือของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดที่เราจะมอบให้กับลูกหลานได้ในวันที่เราเกษียณอายุ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องกลายเป็นภาระให้เขาต้องทุกข์ใจและกังวล และเพื่อให้เราได้มีโอกาสใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราหามาด้วยความยากลำบาก ไปกับการท่องเที่ยว การกินอาหารอร่อยๆ และการสร้างความสุขกับครอบครัว ไม่ใช่การจ่ายเป็นค่าห้องพักพิเศษในโรงพยาบาลที่ต้องนอนนิ่งๆ มองน้ำเกลือหยดลงมาทีละหยดค่ะ